ที่ดินเงินผ่อนมาอีกแล้วครับผ่อนสบายสบายเลย48งวดนี่บอกให้ก่อนเลยแล้วติดลาดยางด้วยพี่เจ้าของพี่ชายใจดีก็หลานสาว น่ารักมาอยู่กับเราด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงบ้าง48งวดจริงไหมโอ้โหบรรยากาศนี่ยันข้างในเลยสวยมากอ่ะไปดูกันว่าเป็นไงบ้างกับกล้องก่อนนะ โอ้ที่อยู่ในกลางชุมชนไม่ห่างจากตัวอำเภอด้วยและอยู่มีเรียกว่าชุมชนทั้งนั้นเลยนี่ข้างหน้าท่านเนี่ยชุมชนทั้งนั้นเลยแล้วก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้รู้สึกว่าจะถมที่ให้เราด้วยมั้งไปคุยกับพี่ชายใจดีของเรากันไปเลย ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ
ครับสวัสดีครับเสี่ยบอยครับ
<laughs> พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
อ๋อผมประจวบครับบริษัทพรประจวบนิวแลนด์กรุ๊ปจำกัดนะครับ
พี่ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาหาพี่มาถ่ายทำที่นี่มาดูบรรยากาศสวยๆกันโอ้โหรถเยอะมากเลยแล้วหนูน้อยล่ะครับ
ชื่ออีนค่ะ
สวัสดีหนูกีนฮะลูกรุ่นเราอะคราวเดียวกับลูกชายผมเลยลูกชายผมอ่อนกว่านิดนึงอันนี้อยู่ปมอะไรแล้วลูก
ม.1 ค่ะ
ม.1โอ้โหวันนี้พี่จวบพามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไกด์ด้วยใช่ไหม
มาเป็นไกด์เป็นพรีเซนเตอร์ให้บริษัทหน่อย
พี่จะ
<laughs> เลยฝากคุณบอยช่วยแนะนำให้ด้วย
อ้าวเหมือนเรามาเที่ยวกันครับพี่อันนี้รถเป็นอะไรเนี่ยหนู แซวเข้าไปทั่วเลยพี่ผมถามก่อนครับที่ของเราในเงินผ่อนจริงไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเงินผ่อนอยู่ครับมีทั้งโซนเงินผ่อนแล้วก็เงินสดครับ
ทั้งสองอย่างเลย
ครับสองอย่างครับ
ผ่อนได้กี่งวดพี่
ก็ให้48งวดนะครับแต่ถ้ามันไม่ทันยังไงคุยกันได้ครับ
40 คุยได้หมด
ได้ครับ
จาก48งวดนี้ไปสัก100งวดได้ไหม
ก็ได้อีกแหละครับเรากินดอกครับ
ว่าพี่ อ๋อจะได้แต่คิดดอกกันอ้าวผมก็
ครับแต่ดอกถูกนะครับ
ไม่แพงมาก
ร้อยละ1 บาทนะครับต่อเดือน
ครับพี่แต่ที่ผมถามพี่จวบก่อนว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยเราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ครับเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นบ้านหนองควางนะครับหมู่9ตำบลหนองยะไซอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
หนองหญ้าไซสุพรรณบุรีเอ๊ะมันห่างจากกรุงเทพไกลไหมครับพี่
ครับ อ๋ออยู่ประมาณ120กว่ากิโลครับ
2 ชั่วโมงนะพี่เนาะ
ครับจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
แล้วตรงเนี้ยพี่มันห่างจากเขาเรียกว่าที่ว่าการอำเภอไกลไหมครับ
อ๋ออยู่ที่3 กิโลเศษๆก็ถึงแล้วครับหน้าที่ว่าการอำเภอเลยครับ
หน่อยเดียว
ครับทางสะดวกครับลาดยางตลอด
ครับพี่รถนี่วิ่งกันตลอดเลยนะพี่นะ
มีทั้งวันครับ
แล้วผมถามกันพี่ว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันท่วมระดับไหนอะ
อ๋อที่นี่ไม่ท่วมครับ
เอาไม่มีด้วย
ไม่เคยท่วมครับ
อุตส่าห์ยิงหลอกข้อมูลคำถามแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่
ไม่ท่วมเลยครับแล้วผมถมสูงกว่าพื้นระดับถนนยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับ
พี่จวบจะบอกนะครับว่าตรงเนี้ยที่ดินทั้งหมดเราเนี่ยถมแล้วด้วย
ถมแล้วครับ
ไฟฟ้ามีไหมพี่
ไฟฟ้าขยายเขตเตรียมโครงการยื่นเรื่องไว้หมดแล้วครับ
ซึ่งมันมาอยู่แล้วข้างหน้าอยู่แล้ว
ครับใช่มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวขอแรงต่ำเพิ่มก็ใช้ได้แล้วครับ
ประปาแล้วพี่
ประปาเรียบร้อยแล้วครับ
ไฟฟ้ามีประปามี
ครับเดี๋ยวเปิดดูได้เลยนะครับประปา
แล้วรั้วแล้วพี่รั้วให้อีกไหม
<laughs> รั้วก็แถมให้หมดครับเป็นเสาหน้าสี่เลยครับยาว2 เมตร
พี่พาเดินชมข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไป
ครับครับ
ให้หนูน้อยสาวน้อยของเราเดินพาเป็น guideline ไปด้วยนะครับ
เดินบนถนน
ไกด์พาเที่ยว โอ้ข้างหน้านี่ถือว่าสวยเลยนะพี่นะ
แต่ชีรถน้ำ ครับติดลาดยางครับ
ครับ ติดลาดยางนี่มีกี่แปลงพี่
อันนี้มีอยู่ทั้งหมดมัน5แปลงนะครับแต่จองไปแล้ว2แปลงครับ
จองไปแล้วสอง
ครับ
เอ๊ะขอโทษครับพี่พี่เป็นคนกรุงเทพหรือคนที่ไหน
คนศรีประจันครับ
คนศรีประจันแล้วบ้านพี่อยู่ที่ศรีประจันเลย
ก็อยู่ศรีประจันแต่ว่ามาทำธุรกิจอยู่ที่นี่17 ปีแล้วครับ
โอ้โห
กับบ้านก็อยู่ตรงนี้เลยไปสัก300 เมตรก็ถึงแล้วครับ
ใกล้ๆเนี่ยนะพี่นะ
ครับมีโครงการเก่าอยู่ตั้งหลายโครงการอยู่ครับ
ไม่ใช่หรอกที่ถามเนี่ยคนซื้อจะได้อุ่นใจว่าซื้อกับที่ดินกับที่พี่แล้วเนี่ยเราดูแลยันโอ้โห
อ๋อตลอดครับมีอะไรติดต่อได้เลยครับอยู่ด้วยกันครับเหมือนครอบครัวเดียวกันครับอยู่ที่หนองยะไซนะครับ
อีก อ่า อ่า คือพี่เป็นคนง่ายๆผมสัมผัสจากการคุยแล้วคุยง่ายๆคุยแบบสบายๆแล้วมีความเป็นกันเองเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ผู้ซื้อนี่มั่นใจได้
ส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็ ลูกค้าเก่าๆเท่านั้นที่มาซื้ออยู่กันเนี่ยครับก็ 19โครงการแล้ว
ปาก อ๋อนี่โครงการที่19แล้วเหรอพี่
ครับ
ปากต่อปากนะพี่นะ
ครับ
ถ้าดีเขาก็ชวนเพื่อนมาซื้อกันเรื่อยๆ
ครับ
อ่ะพี่เดินกันไปอีกสักนิดนึงสักตรงกลางหน่อย
ครับ
พี่จวบบอกว่าระวังรถนะครับพี่จวบบอกว่ารถไอ้ไม่ใช่รถ <laughs> ที่ดินเนี่ยมีอยู่5แปลงไปแล้วกี่แปลงครับพี่
ตรงนี้ไป3แล้วครับ
ไปแล้ว3เหลืออีก2เหลืออีก2
มันมีริมโน้น1แปลงแล้วก็เว้นตรงกลางไว้3แปลงที่เหลือด้านลาดยางนะ
อ่า
แล้วก็แปลงริมนี้มัน3งานกว่าๆนี่ก็เรียบร้อยแล้วจองไปแล้ว
เอาง่ายๆพี่ที่ติดลาดยางเนี่ยยังเหลืออยู่เนี่ยแปลงละกี่งาน
2งาน3แปลง
ขายเท่าไหร่
490,000ครับราคาเต็ม
ไร่ละ490,000
ครับ
ติดถนนพี่คิด490,000เลยเหรอ
ก็มันทำไว้พร้อมครับ
เดี๋ยว
<laughs> ถมดินล้อมลวดหนามไฟประปาครับ
เอาง่ายๆเลย2งานข้างหน้าติดลาดยางอย่างเงี้ยพี่ขาย490,000
ครับ
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นครับ
ราคานี้เลย
ครับมาคุยกันได้ครับแต่ก็ให้ผ่อนได้ครับวางที่แสนกว่าบาทก็ได้นะครับ
อ๋อ โอ้โหเฮ้ยมันง่ายเลยมันดู
ดาวให้4 ปีเลย
มันคุ้มนะพี่นะ
ครับ
พี่แล้วรถเข้าไปไหนกันตั้งหนาได้วิ่งกันเป็นพาเลทเลย
ก็วิ่งดินไปถมให้ลูกค้าผมบ้างแล้วก็ลูกค้าอื่นบ้างครับ
อ๋อ
ก็ทีมงานลูกน้องผมแทบทั้งนั้นแหละครับตัวนี้
<laughs> พี่โจบอกว่าดินเนี่ยถมแล้วเท่าถนนซึ่งมันเท่าจริงๆ
ครับ
พี่เราไปข้างในกันดีกว่าผมมาอยู่ข้างหน้าถนนเนี่ยเดี๋ยวเสียวรถชนแต่ให้รู้ว่าเนี่ยติดถนนเนี่ยใครสนใจก็ 490,000พร้อมค่าโอนนะพี่นะ
ครับ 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 พร้อมออกให้หมดครับ
พี่ไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เปลี่ยนครับไฟฟ้าประปาลวดหนาม7
อ้าว
เส้นนะครับเสาหน้า4ยาว2 เมตรนะครับ
เสาหน้า4คือหน้ากว้าง4นิ้ว
ครับ
สูง2เมตร
ใช่
แล้วก็ลงไปในดินด้วย
ลงไป 70 เซนครับแน่นหนาครับรับประกัน
ครับพี่ทีนี้ผมขอเบอร์พี่ไว้หน่อยเดี๋ยวบางคนใจร้อนอยากจะโทรหาด้วยสิ
อ๋อก็ติดต่อได้ทุกเวลานะครับ 0899195545 นะครับ
อีกสักรอบสิครับพี่
0899195545
เบอร์ที่2นี่ให้น้องกินพูดบ้างเบอร์อะไรฮะ
3787944 1ค่ะ
อ้าวจำแม่นด้วยจะโทรเบอร์ไหนก็ได้แต่เอาเบอร์แรกเป็นเบอร์หลักก่อน
ครับเบอร์หลักครับ
ไปพี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับทั้งสองเบอร์
ได้หมดเลย
ครับ
โอเคครับพี่โอ้โหรถวิ่งกันเยอะมากเลย ลวดหนามทำไมพี่จวบทำ7เส้นล่ะครับ
ก็ให้มันทีครับการขโมยจะได้ไม่เข้าไปได้ครับมันแน่นหนากว่ากันนะครับ
หมา <laughs> ยังรอดระบาดเลยนะพี่นะ
ไม่ได้ครับ <laughs> ตัวถ้าตัวเล็กๆได้นะ
พี่แล้วอันนี้ครับปลามันเป็นปลาอะไรอะฮะ
ออกเป็นปลาหมู่บ้านครับ
ปลาหมู่บ้านแปล
ครับเห็นถังตั้งอยู่ด้านในครับ
น้ำแรงไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่าครับ
เปิดได้ด้วย
ครับเดี๋ยวไปเปิดด้านในดีกว่า
พี่จบครับแล้วอันนี้ก็คือสาธารณะ
เป็นถนนสาธารณะครับอันนี้กว้าง8 เมตรครับ
ซึ่งมันเข้าหมู่บ้าน
เข้าทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ไปออกทางวัดไซหนองควางได้เลยครับ
วัดอะไรนะพี่
ไซหนองควาง
ไซสระไอซอโซ่
สระไอทอทหารรอเรือ
อ๋อไซอย่างนั้น
ไซหนองควาง
หนองก็คือหนองน้ำ
ใช่
กวางก็คือเก้งกวาง
ครับเขาเรียกไซหนองควาง
ไกลไหมพี่
อ๋อประมาณกิโลเดียวก็ถึงแล้วครับ
จับพิกัดเอาเลยตำบลอะไรนะ
หนองยะไซครับ
แล้วอำเภออะไรพี่
หนองยะไซครับ
อ้าวแสดงว่าตรงนี้มันใกล้อำเภออย่างที่พี่บอก
3 กิโลเศษก็ถึงแล้วครับ
มีทั้งโรงพยาบาล
มีครับ
ตลาด
ตลาด
ธนาคาร
ครับ
สถานีตำรวจ
ครับ
ศูนย์ราชการ
ครบครับครบเลยง่ายๆมีครบเหมือนตัวอำเภอทั่วไปครับมีหมด
ทุกอย่าง อยู่ตรงนั้นเลย ไปพี่เราไปดูข้างในกันนี่ระหว่างที่เดินไปนี่จะมีเบอร์พี่ก็ทุกคนก็จดเอาละกัน
ครับ ครับ
สดได้ผ่อนได้ สรุปง่ายๆถ้าเกิดเป็นเงินผ่อนได้ถึง48งวด
ครับ
ดาวเนี่ยให้มาคุยกันได้
ได้ครับ
แล้วถ้าสดมันอยู่ตรงไหนพี่
แปลงเงินสด เข้าไปอีก3 แปลงครับจะอยู่ด้านในครับ
คือง่ายๆเลยกลุ่มติดลาดยางในกลุ่มเงินผ่อน
ครับกลุ่มเงินผ่อน
กลุ่มข้างในจะเป็นกลุ่มเงินสด
ครับ
เงินสดเนี่ยพร้อมปุ๊บมัดจำปั๊บ
พร้อมโอนได้ทุกวันครับ
นัด มาดูวันนี้พรุ่งนี้โอนได้เลย
ได้เลยครับ
ว่างเงินจองเยอะไหมพี่เงินแต่เงินสด
ก็ มัดจำไว้แค่20,000ครับ
พี่ให้เวลาเท่าไหร่มาจาก20,000 เงินสด
อ๋อให้ไปยันวันที่15เดือนมกราคมเลยครับ
3 เดือนเลยนะพี่นะโอ้โหใจ
ใช่พร้อมเมื่อไหร่คือภายในนะครับภายในมาได้เลย
อ้าวก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันจะชอบเงินสดเงินผ่อน
ครับ ครับ
ไปพี่พาไปเดินดูนิดนึง
เงินผ่อนก็โอนให้เลยนะถ้าเกิดตกลงทำสัญญาดาวครบตามเงื่อนไข
โอนให้ก่อนเลย
พร้อม โอนได้เลยแล้วก็ทำติดจำนองไว้เท่านั้นบัตรประชาชนใบเดียวครับ
โอ้โห ผ่อนตรงกับโครงการเลย
ครับผ่อนกับผมเองเลยครับ
อันนี้สบายใจแล้วพี่มีตั้ง19โครงการแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดคนจะเข้าไปติดตามเพจอะติดตามแบบสื่อที่พี่ทำอยู่เนี่ยให้น้องกินตอบบ้างชื่อสื่ออะไรนะ
ชื่อบริษัทพรประจวบนิวแลนด์กรุ๊ปจำกัด
มันเป็นเพจหรือเป็นอะไรเป็น Facebook
เป็นเฟซบุ๊กใน
เพจด้วย
เพจด้วย
พิมพ์คำว่าอะไรนะอีเที่ยวฮะ
บริษัทพรประจวบนิวแลนด์กรุ๊ปจำกัดค่ะ
พิมพ์อย่างนี้ปุ๊บขึ้นปั๊บ แล้วเข้าไปดูเอาได้เลยไปกดไลค์ไปกดติดตามไว้ได้เลยเวลามีโครงการที่20 30 40จะได้ติดตามกันตลอดเลย
ครับ
อ่ะไปพี่เดี๋ยวพี่พาลูกคนพาไปดูข้างในนิดนึง
ครับครับ
เมื่อกี้พี่จวบบอกว่าถมเท่าถนนแล้วมันถมสูงไหมพี่
สูงจากพื้นเดิมก็ประมาณ1 เมตรครับดูอีกฝั่ง
เนี่ยนะพี่นะ
<laughs> ครับ
คือ ฝั่งนี้เป็นท้องทุ่งนา
ที่เดิมครับ
เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยใครอย่าเพิ่งปิดนะไปดูบินโดรนจะเห็นภาพบรรยากาศหมู่บ้านเต็มไปหมดเลย แสดงว่าตรงนี้นอกจากเราถมสูงแล้วน้ำท่วมมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
ครับและมีที่ระบายน้ำผมจะทำเป็นร่องระบายน้ำให้ตลอดทุกแปลงครับไม่ต้องกลัวจะไปกระทบกระทั่งกัน
มันอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ด้านหลังครับด้านหลังของแปลงครับ
อ๋อ แล้วแปลงเงินสดเนี่ยพี่จบบอกว่าขุดบ่อไว้ให้แล้วด้วย
มีอยู่เป็นบางแปลงครับมี6แปลงทำสระไว้ประมาณไม่ถึงเกือบหนึ่งงานนะครับเนื้อที่
สุ่ มดูสักแปลงได้ไหมพี่
ได้ครับ
ผมจะสุ่มว่าพี่โกหกไหมว่ามีน้ำหรือเปล่า
ครับเราไปดูได้เลยครับมีน้ำอยู่ครับ
ไปพี่ไปดูเลยครับ
แล้วโครงการเรามีน้ำจ่ายให้ด้วยนะถ้าเกิดลูกค้าต้องการเอาน้ำใส่สระอะไรอย่างเงี้ยคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ50 บาท
พี่เอาน้ำประปาของหมู่บ้านเนี่ยไปจ่าย
เจาะบาดาลครับมีบาดาลต่างหากอีก
อ๋อคนละระบบกัน
คนละระบบกันครับ
ระบบน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยเอาไว้อุปโภคบริโภค
ไปใช้ แต่ก็รดน้ำต้นไม้ได้ที่นี่น้ำเยอะครับบาดาลเจาะได้ทุกที่
แต่ที่พี่บอกมีบ่อเนี่ยเดี๋ยวพี่เจาะบาดาล
เจาะไปแล้วครับมีแล้วด้วย
แล้วเอาไปให้อีกระบบหนึ่ง
<laughs> แล้วก็จ่ายเป็นระบบน้ำใส่สระครับ
พาไปดูหน่อยพี่
ครับ
ผมอยากรู้อยากเห็นอีกแล้ว <laughs> ไอ้แปลงหน้านี่ไปแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
คนพื้นที่นี่แหละครับเขาจะมาเปิดเป็นร้านค้าขายของ
มีเพื่อนบ้านอ๋อ
ครับ
อย่างนั้นคนมาอยู่นี่ก็ไม่อดแล้วสิพี่
ไม่อดเลยครับ <laughs> ก็ทุกอย่างครับมีของชำแล้วก็ประเภทอาหารตามสั่งของกินนะครับ
เขาขายของใช้หรือของกิน สบายมีส้มตำไหมพี่
ต้องมีนะครับ <laughs> พื้นนี้
<laughs> ดินแดนนี้ต้องมีแล้ว
ต้องมีแล้วครับ
แสดงว่าใครมาอยู่ทั้งหมดเนี่ยมีคนขายของมี
ครับ
เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์มาเยือนแน่นอน
ครับ
ไปพี่จบพาเดินไปดูเลยว่าแปลงไหนที่มันมีบ่อน้ำพี่เดินนำไปเลยครับ
ครับ ครับครับ
เดินไปผมก็จะซักไซไล่เรียงกันไปเรื่อยๆพี่แล้วขโมยขโจรแถวนี้ไม่มีเหรอ
ครับ อ๋อไม่มีครับผมเอาของมาทิ้งไว้ก็ไม่มีอะไรหายครับทุกโครงการครับ
ไม่หาย
ครับรับประกันครับโซนนี้ครับผมรับประกันได้เลยครับ
ครับผมถ้าบอกว่าหนองหญ้าไซเนี่ยบอกว่าที่ดินของพี่จวบเนี้ยพรอะไรนะพี่นะ
พรประจวบนิวแลนด์กรุ๊ปจำกัดนะครับ
ชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะ
ครับบอกของผมประจวบครับรู้จักกันทั้งตลาดนะครับ
<laughs> รู้จักในทางที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับพี่
ครับ
ผมเหลือบมาเห็นป้ายครับพี่2 งาน87 ตารางวา
อ๋ออันนี้จองไปแล้วครับนี่ลูกค้าเก่าครับลูกค้าเก่า
นั่นนะที่พี่ อ๋อจองไปแล้วด้วย
ครับลูกค้าเดิมอยู่ข้างในเลยบ้านผมก็อยู่ที่เห็นได้ <laughs> เห็นหลังคานั่นไงครับ
หลังแถวนี้นะพี่นะ เอาไม่เป็นไรเขาจองแล้วเรายังมีแปลงอื่นอีก แปลงถัดไปนี่จองยังพี่
อ๋ออันนี้ยังครับอันนี้เป็นเงินผ่อนนะครับเหลืออีก2 แปลงด้านไหนนี่เหลือ2แปลง
เงินผ่อน เอ๊ะพี่มัน380,000คืออะไรครับ
เป็นราคาครับ200ตารางวาอยู่ที่380,000
รวมดอกยังครับ
รวมหมดแล้วครับอันนี้ครับ
4 ปีเนี่ยนะพี่นะ
ครับ48 เดือนครับ
เอาแล้วพี่จะเหลืออะไรอ่ะ
ก็ เอาให้เหลือให้เงินดาวที่180,000แต่ถ้าขาดเหลืออะไรก็ไล่ดาวกันได้ครับ
มันถูกนะพี่นะ
ครับก็ขายอยู่เท่านั้นแหละครับมีรั้วให้เสร็จ
สองงาน สองงานมีรั้วแล้วมีน้ำแล้วมีไฟแล้ว
ใช่
นะแล้วก็ถมแล้วเพราะ
ครับเดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ดูก็ได้ครับ
พี่เตรียมกันดีแล้วนะไม่ใช่เปิดมาไม่มีน้ำนะพี่นะ
เอาลองดู
อ้าวลองสุ่มดู โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยพี่ไอตอนเปิดอะผมว่าไม่น่ากลัวพี่ไอตอนปิดอะ <laughs>
เอ๊ะ ปิดเด้
เดี๋ยว มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย <laughs> ตอนเปิดผมชอบเปิดแต่ผมไม่ชอบปิดเป็นเสี่ยงนี่ แสดงว่าน้ำนี่มีใครมาอยู่
ครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แล้วงี้มาอยู่เนี่ยพี่ต้องปลูกบ้านก่อนไหมถึงจะติดมาตรน้ำได้
อ๋อก็ตอนนี้ก็ติดได้เลยครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องปลูกก่อนครับ
เพราะมันไม่ใช่ ประปาของภูมิภาคเป็นประปาหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ค่าน้ำแพงไหมพี่
ค่าน้ำที่นี่ก็หน่วยอยู่ที่6-7 บาทนะครับประมาณ
ก็ไม่ได้โดดอะไรมาก
ครับ ครับ
ที่ผมเลือกไม่เห็นน้ำในนาอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
แสดงว่าแถวนี้นี่ดินดำน้ำดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวแน่นอน
ดินดีครับ มีครับ
อ่ะไปดูพี่เป็นยังไงบ้าง แล้วผมถามพี่ระหว่างเดินไปเราคุยกันไปครับพี่เขาล่ำลือว่าบางทีเนี่ยหนองยะไซอ่ะเขาว่ามันแล้งจริงไหมพี่
อ๋อไอความแล้งมันมีอยู่แล้วล่ะครับ ทุกที่ครับแต่ว่าเราต้องดูการจัดสรรนะครับว่าเราจัดสรรไว้ยังไงมีน้ำมีความสมบูรณ์อะไรบ้างที่ทำไว้ให้ลูกค้านะครับ
ครับ อ่ะแล้วเขาบอกปลูกต้นไม้มันไม่เป็นจริงเหรอพี่
อ๋อไม่จริงครับมันอยู่ที่เราดูแลครับถ้าเกิดเราเอาดินดีมาถมมันก็
ไม่มีปัญหา
ใช้ได้อยู่แล้วไม่มีผมจะเอาหน้าดินมาถมส่วนใหญ่ด้านบนนะครับด้านล่างอาจจะเป็นข้างล่างสระแต่ว่า พื้นบนนี่ผมจะเอาเลือกเอาหน้าดินมาถมให้นะครับ
ที่มันปลูกต้นไม้แล้วงาม
งามครับ
เนี่ยพี่ที่ผมมองไปอ่ะ
นี่หญ้าก็ขึ้นแล้ว
พี่ถมเพิ่งถม
<laughs> เพิ่งถม
มันเลยยังเป็นสีนี้อยู่แต่มองไว้รอบข้างเนี่ยพี่มีแต่ต้นหมากรากไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปพี่จบ
สวนป่าก็มีครับนะเห็นอยู่ใกล้กันเลยนะครับ
ของใครเขาแล้วครับพี่
สวนป่าของคนเขตนี้ครับเขาทำเป็นสวนป่าไว้ 40-50 ไร่
อ๋อ อ้าวดีที่มันมีความร่มรื่น
ใช่
พี่แล้วครับแถวเนี้ยนอกจากมีนาแล้วพี่แสดงว่านาแถวนี้เป็นนาปีเหรอพี่
ครับช่วงฤดูนี้จะเป็นช่วงนาปีครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นทำข้าวนาปังก็มีครับมันอายุมันจะเร็วแล้วมันจะได้เนื้อกว่า
แล้วนาปังเอาน้ำมาจากไหนอะพี่
ก็เขามีบ่อบาดาลช่วยครับ
คือนาปีส่วนใหญ่เนี่ยรอน้ำฝนนาปังเนี่ยถ้าไม่มีน้ำก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีคลองแต่เนี่ยเขาเจาะน้ำบาดาล
ใช่ ครับ เจาะน้ำบาดาลมาทำ
ลึกไหมพี่
60 เมตรครับ
แสดงว่าน้ำถือว่าใช้ได้
น้ำดีด้วยครับทำประปาก็ได้ด้วยครับ
60 เมตร เจอน้ำนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
ไปพี่เราเดินกันไปเรื่อยๆเนี่ยจำอันนี้ไว้นะยังอยู่ใช่ไหมพี่
ยังอยู่ครับเหลือสองแปลงครับอันนี้เหลือสองแปลง200
B
ตารางวาราคา380,000
ชื่อว่าแปลง B อะไรนะพี่
อันนี้ B8 ครับ
B8 200 ตารางวา
ครับ
380,000
ครับ
พร้อมค่าโอน
พร้อมค่าโอนเสร็จเลย
สบายสบายไปโอ้โหรถเยอะจริงๆพี่
วิ่งทั้งวันนะครับ
ข้างหลังพี่เข้ามาอีกแล้วคันหนึ่ง อันนี้รถเข้าหมู่บ้านใช่ไหมครับ
รถอยู่ในหมู่บ้านครับ อยู่ข้างใน
หลายร้อยหลังคาเรือนไหมครับพี่
อ๋อบริเวณนี้ก็ในหมู่9นี่ก็300 ฝาหลังคาครับ
โอ้แสดงว่าเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่ไงอะ
ก็จะเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยเฉพาะของผมเองก็จะเป็นร้อยแล้วครับที่ลูกค้าเดิม
โอ้ <laughs> คนส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพเหรอครับพี่
ๆก็มีปทุมนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการนะครับก็ทั่วไปเขตปริมณฑลนี่แหละครับ
ก็ ขับรถ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพ
ครับประมาณนั้นครับ
ไม่ไกลมาก
ครับ
พี่รู้นิดนึงฮะนาแถวเนี้ยเขาใช้พวกยาฆ่าแมลงที่คนมาอยู่แล้วจะมีมลภาวะไหม
อ๋อส่วนใหญ่ ช่วงฤดูนาปีจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วครับฉีดเต็มที่ก็ฤดูหนึ่งสองครั้งอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่รุนแรงครับยาเดี๋ยวนี้เขาควบคุมครับ
แล้วไม่มี มันมีผลกระทบไหม คือเป็นยาทั่วไป
ใช่ยาแรงเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วถูกสารวัตรเกษตรจับหมด
อ่า <laughs> คนอยู่จะได้สบายใจได้พี่
ครับครับปลอดภัยครับ
ครับพี่
แล้วก็ไม่ได้เผาฟางเขาจะเก็บฟางเอาไปใช้ประโยชน์กัน
มีอ้อยก็ไม่ได้เผาอ้อย
ครับ
เก็บหมดเลย
เก็บหมดครับ
พูดง่ายว่าเก็บแล้วไม่สร้างมลภาวะ
ใช่
แล้วก็เอาเศษที่เหลือเนี่ยไปขายได้
ครับ แต่แปลงเราไม่มีติดอ้อยเลยนะติดทุ่งนาตลอดรอบเลยสามด้าน
ครับพี่บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้เลย
ครับ ครับ
ไปเราเดินกันไปส่วนนี้ก็เป็นถนนนะพี่นะ
อันนี้ถนนตัดไปด้านในครับ
ครับส่วนที่เหลือนี่คือเขาถนนทางนี้
ครับ จากถนนเดิมเลยครับแยกเข้ามา
อันนี้เราจะเข้าดินแดนเงินสดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือกลุ่มเนี้ยเงินสด กลุ่มเนี้ยเงินผ่อนนะ
ใช่
ถ้าสงสัยยังไงผมอยากให้โทรมาคุยกับพี่ประจวบได้ตลอดเวลานะว่าแปลงนี้อยู่ไหมแปลงนี้อยู่ไหมเดี๋ยวพี่ใจดีพี่ส่งระวังส่งผังให้ดูหมดเลย
ครับ ครับ
ไปดูบ่อกันพี่
ครับ
เมื่อกี้น้ำเราก็ดูแล้วเดี๋ยวเสาไฟนี่มาด้านหน้าหมดเลยใช่ไหมพี่
แถวนี้เลยครับ
อ๋อแถวนี้ฝั่งนี้
ต้องแซมลายแล้วเราปักเสาข้ามฝั่งลูกค้าก็ติดมิเตอร์ด้านนี้เลย
ครับผมแสดงว่าโอเคแล้วล่ะมีน้ำมีไฟนี่ก็สบายใจในระดับหนึ่งแล้ว
ครับประปาตลอดหมดแล้วทุกมีทุกแปลงแล้วตอนนี้
ก็คือถึงเวลาก็มาอยู่ติดมาดแล้วก็อยู่ใช้ได้เลย
ครับ ไอเสารั้วนี่ก็เดี๋ยวต้องรอให้ดินมันอัพตัวอีกหน่อยแล้วจะดึงลวดหนามให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ที่ยังไม่ล้อมหมดนี่ก็เผื่อไว้บางคนจะเอาสองแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องล้อมอีกใช่ได้ไม่ต้องรื้อ
ถ้าล้อมแล้วไม่ต้องรื้อ ผมก็งงเอ๊ะทำไมพี่ไม่ขึงลวดหนามหรือว่าเป็นระบบบลูทูธระบบมองไม่เห็น
ทำ อ๋อก็ปล่อยไปก่อนรอให้มันชัวร์ก่อนลูกค้าจองแล้วเราค่อยอัดให้อีกทีหนึ่ง
คือตอนนี้มันยังไม่แน่นดี
ครับมันยังไม่แน่นดีดินเราถมไว้ใหม่
เดี๋ยวเสามันจะเอียง พี่รอให้มันแน่นปุ๊บก็ค่อยดึงลวดหนาม
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะพี่นะ
ครับ
อันนี้1 ไร่ครึ่ง
หนึ่ง
600,000
หนึ่งไร่ครึ่งหนึ่งไร่สองงานครับ690,000 ครับ
690,000 แล้วถ้าเฉลี่ยไร่หนึ่งมันเท่าไหร่พี่ถ้าคำนวณแล้ว
อยู่ประมาณ460,000อะครับ
460,000
ครับ
โอ้
ก็เรื่องราคานี่มาคุยกันหน้าแปลงได้เลยครับถ้าถูกใจก็ลดกันได้ครับมันไม่มีปัญหาอะไรดูแล้ว
ลด มากล่อมซะหน่อย <laughs>
<laughs> มาคุยกันได้ครับผมคุยง่ายครับ
แล้วถ้าสมมติพี่มาโครงการนี้แล้วมันไม่ถูกใจเกิดไม่ถูกใจของผู้ซื้อเนี่ยพี่มีโครงการใกล้ๆอีกไหม
ก็มีแปลงอยู่ด้านหน้าครับก็ยังมีอยู่แต่มันไม่เยอะแล้วมันจะหมดทุกโครงการแล้วครับ
ไม่ใช่หรอก
แต่นี่ผมจะทำทีละโครงการนะจะทยอยทำ
ก็ยังมีอยู่ก็เผื่อคนมาชมแล้วไม่ชอบจะได้ไปดูโครงการที่มีอยู่ได้
ครับ ก็มีอยู่บางส่วน
ครับพี่ อ๋ออันนี้ที่พี่บอกว่าน้ำระบายเหรอ ร่องนี้คือร่องอะไรครับพี่
อ๋อร่องระบายน้ำจะอยู่ด้านข้างนี่ในแปลงลูกค้าแล้วมันจะมีอยู่ข้างท้ายผมจะเปิดไว้1 เมตรเป็นคูทิ้งน้ำเลย
อ๋อด้านท้ายนู่นนะ
ครับเป็นแนวสาธารณะไปเลยครับ
เพื่อไม่ให้น้ำท่วม
ไม่ให้ ไปกระทบบ้านอื่นคือของใครตกก็คือไปลงสาธารณะไป
คือฝนตกแปลงนี้
ก็ไปลงข้างท้ายของแปลงนี้
ก็ระบายแปลงนี้ไป
ใช่
ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน
ไม่ต้องไปให้คนอื่นแล้วก็จะทำคันกันไว้ให้ด้วย
เนี่ยครับพี่ทำเป็น slope ไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นบ่อหรือเปล่าพี่
นั่นแหละครับเป็นสระน้ำขุดไว้
ไปดูกันไปดูกัน
ครับครับ
นะ เราต้องรู้ไงว่าเอ้ยมันเก็บน้ำอยู่ไหมปีนี้ฝนไม่ค่อยตกใช่ไหมครับพี่
ก็มาตกช่วงปลายปีนี่ครับก็เริ่มตกอยู่ก็ยังไม่หมดนะครับตอนนี้ยังเมื่อคืนก็ตกมา
ตกปลายฤดู
ครับ
ดินนี่ยังไม่เซ็ตตัวยังไม่แน่นที่สุด
ยังไม่เต็มที่ครับแต่ก็เราใช้รถถอยบดอัดอยู่แล้วครับมันก็แน่นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าให้ดีต้องให้พ้นไปสักฤดูหนึ่งจะแน่นนะครับ
ครับ รออีกสักฝนหนึ่ง
ฝนหนึ่งครับ
ถ้าจะรอธรรมชาตินะครับ
ครับครับ
โอ้บรรยากาศพี่ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยผมพยายามจะหมุนตัวโอ้ข้างในนั้นสวยมาก เป็นกลุ่มของบ้านคนทั้งนั้นเลยนี่มองไปหลังคาบ้านเรือนเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถือว่ามาอยู่ได้นะพี่นะ
ครับ
ปลูกต้นไม้ก็ถือว่างาม ดินนี่ถือว่าดินดีในระดับหนึ่งไม่ขี้เหร่ไม่แย่คือไม่ดีสุดแล้วก็ไม่แย่สุดต้องพูดอย่างนี้พี่
ครับ ครับ จะเป็นหน้าดินนะครับผมจะเอาหน้าดินมาปูให้ด้านบนนะครับ
หนองยะไซนี่เขาบอกเป็นดินทรายจริงไหมพี่
จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ
ล้วนปนทราย
ครับ
อย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยพี่ซื้อดินมาจากข้างนอกหรือดินภายใน
ครับ อ๋อดินข้างนอกครับ
ข้างนอก
แต่ภายในก็มีบางส่วนที่เอามาปูหน้าดินที่ขุดสระเนี่ยมันดินเรามันดีครับตรงนี้มันดีผมก็เอามาปูหน้า
ที่ขุดบ่อนะพี่นะ ใครซื้อแปลงนี้ไม่มีบ่อแต่ถ้าใครซื้อแปลงต่อๆไป ถ้าดูบินโดนท้ายคลิปมีบ่อหมดเลยนะครับบางคนเขาไม่ชอบบ่อพี่เขาบอกว่าเปลืองเนื้อที่
ครับ
แต่บางคนเขาชอบนะ
บางคนก็ชอบครับ
คือส่วนน้อยที่จะไม่ชอบ
<laughs> ครับ
เพราะมีบ่อเนี่ยมันเก็บน้ำได้เนี่ยมันทำให้มีความชุ่มชื้นปลูกต้นไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดเลย
ใช่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับน้ำในสระ
พี่รถมันเยอะนะผมว่ามันไม่ได้น้อยๆนะ
<laughs> ก็วิ่งทั้งวันครับ
คนส่วนใหญ่ในวิ่งคนในพื้นที่หรือคนต่างพื้นที่
ก็มีทั้งคนในคนนอกอะครับมีทั่วไปแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ปกติเลยคนในพื้นที่ก็เช้าเย็นครับ แต่ถ้าทั่วไปก็คือคนต่างถิ่นมาดูมาผ่านแล้วก็มาดูที่ดินอะไรกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะลูกค้าที่มาซื้ออยู่มาประจำ
วิ่งผ่าน ครับ ครับผม
ครับ
เขาเดี๋ยวสักซื้อไปสักแป๊บนึงเขาก็ปลูกบ้านกันนะพี่เนาะ
ครับก็ของผมโครงการเก่าๆก็สร้างกันมาอยู่ประมาณ50-60%แล้ว
บางคนซื้อปีนี้ปีหน้าก็ค่อยสร้าง
ก็สร้างครับ
ไปถึงบ่อน้ำแล้ว บ่อน้ำที่พี่ลึกกี่เมตรครับ
3 เมตรครับ
เนี่ยนะพี่นะ
ครับ
3 เมตรแล้วพี่เอาน้ำจากไหนมาตอนเนี้ย
อ๋อนี่น้ำฝนครับฝนตก
ฝนล้วนๆ
ครับน้ำฝนล้วน
แต่ที่พี่ประจวบบอกว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ย น้ำไม่พอ เรามีน้ำเนี่ย
อ๋อจะมีให้หน้าแปลงเดี๋ยวจะมีท่อวิ่งผ่านไปเลยถ้าใครต้องการก็เอาท่อไปเสียบแล้วก็ไปบอกคนที่อยู่แปลงหน้าว่าต้องการน้ำกี่ชั่วโมงคิดชั่วโมงละ50 บาท
ชั่วโมง50 บาท
ครับ
50 บาทนี่ถือว่าคุ้ม
เปิดสายสระได้เลยครับ
คือไอ้50 บาทเนี่ยไม่ได้เอามาอย่างอื่นหรอกเอามาเติมสระ
ครับ
น้ำโอ้ยสีใช้ได้เลยพี่ มันสีออกเขาเรียกไงสีดินใช่ไหมพี่
ครับตอนนี้มันดินมันยังใหม่อยู่ครับ
มันจะเป็นสีน้ำที่ฝนตกชโลมหน้าดินลงไปนะครับสี
ครับ
โอ้โห พี่จบลึกกี่เมตรนะครับเนี่ย
3 เมตรครับ
ลึก3 เมตร
ครับ
ในระหว่างที่คุยเนี่ยผมก็จะเห็นแต่รถตลอดเลย
<laughs> วิ่งตลอดทั้งวันครับ
แสดงว่าน้ำตรงนี้แค่หัวเข่าอยู่
ก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับไม่ถึงเมตรดีอ่ะ
เอวอะประมาณเอวเกือบเอว
ประมา ณครับ
เพราะมันเพิ่งโดนฝน
ครับ
เนี่ยใครกลัวดินพังทลายก็เอาหญ้าฟงหญ้าแฝกมา
เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วมันก็เริ่มขึ้นแล้ว
ปลูกต้นไม้รอบสระ
ครับ
ความชุ่มชื้นก็เกิดขึ้น
ครับ
อ้าวเดี๋ยวผมทวนนิดนึงพี่เดินกันมาเรื่อยเปื่อยละ ข้างหน้าแปลงเงินผ่อน
ครับ
ได้48งวด
ครับ
48 งวดติดลาดยางพี่ก็ขายราคาเดียวกันเท่าไหร่นะพี่
ครับ ติดลาดยาง200 ตารางวาก็490,000
490,000
ครับ
ขยับเข้ามาหน่อยนึง
ก็ถ้าเป็นถนนด้านสาธารณะด้านในก็เป็นเงินผ่อน200 ตารางวาก็380,000
ลดหลั่นกันลงมา
ครับ
ส่วนข้างในเนี่ยโซนนี้ทั้งหมดก็เป็นโซนเงินสด
ครับ
ราคาก็ถูกลงเรื่อยๆแล้วแก
ก็เฉลี่ยที่ไร่ละประมาณ460,000ครับ
เนี่ยนะพี่นะ
ครับพร้อมนะครับมีรั้วให้ครบทุกอย่างไฟประปาโอนฟรีครับ
460,000 ลองมาเลือกเอาละกัน
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมยังไงสงสัยยังไงเขาโทรหาพี่แน่นอนขอเบอร์พี่ไว้อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ หนูบอกเบอร์
0899195545 แล้วก็ 0837879441 ค่ะ
โทรมานี่ใครรับเนี่ยน้องกีนหรือพ่อประจวบเนี่ย พ่อรับใช่ไหม
ถึงผมเลยครับ
อ้าว
ได้ตลอด24ครับโทรได้เลยหรือจะ
สบาย
add ไลน์มาก็ได้นะครับ
ซื้อที่ที่มีคุณภาพซื้อที่ที่มีความมั่นใจซื้อที่ที่เชื่อใจจากเจ้าของนี่มันไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้มีง่ายๆยังไงก็พี่จบฝากท่านผู้ชมไว้สักหน่อยดิ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก
มี
ทุกท่านนะครับที่ติดตาม กดแชร์แล้วก็กดไลค์เพจและเฟซของเรามาโดยตลอดนะครับแต่ก็ยังไม่กว้างนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เสี่ยบอยนะครับหรืออาจารย์บอยเจ้าของของโครงการอะไรเศรษฐีนาคราชนะครับซึ่งมีวัง บ้านวังนาคราชอยู่ที่ลพบุรีผมไปมาแล้วนะครับอันนั้นน่าดูมากครับถ้าเกิดท่านใด อยากไปเที่ยวไปชมไปพักผ่อนหรือไป กราบไหว้บูชาก็เชิญไปได้นะครับตรงนั้นผมไปมาแล้วประทับใจครับ
อ้าว
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่วันนี้ได้รับเกียรติจากเสี่ยบอยนะครับ
เขา ครับครับ
มาช่วยรีวิวให้นะครับ
กลายเป็นพี่โปรโมทให้ผมเสร็จเลย
ครับก็ช่วยกันไปครับ
อ่ะ ครับขอบคุณมากพี่ยังไงก็ขอให้พี่ได้ปิดโครงการได้ไวๆแล้วก็มีโครงการที่20
ครับ
21 22จนถึง100ไปเลยแล้วกัน
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่ประจวบครับขอบคุณมากลูกครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ